สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 20 ธันวาคม 2563 ครับ OLA Channel พามาดูความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟฟ้าครับสายสีเหลืองนะฮะ ศรีนครินทร์ขาเข้าครับ เรากำลังจะไปถึงสถานีกลันตันครับ สถานีกลันตันครับคลองโคกวัดนะครับ มุงหลังคานะครับน่าจะแล้วเสร็จแล้วครับ มุงหลังคาเสร็จแล้วครับ ด้านนี้ก็จะฝั่งขวานะครับจะเป็นธัญญาปาร์คครับ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณ สี่แยกพัฒนาการนะครับแล้วก็สถานีพัฒนาการครับ ไปดู Steel Guideway Beam นะครับ โซนนี้คาน cross beam 4-5 ต้นช่วงนี้เหมือนเป็นอีกหนึ่งสถานีแล้วหรือเปล่าครับ <laughs> เหมือนจะมีสถานีเพิ่มขึ้นมาอีกหรือเปล่าครับโซนนี้ครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นช่วงจุดพักรถครับ คลองหัวหมากครับก่อนถึง สี่แยกพัฒนาการนะครับ คานทางวิ่งของช่วงนี้ครับตัวหัวคานนะครับ จะ เป็น คานตัดกับแนวคานแบบขวางครับ ช่วงก่อนสี่แยกบริเวณนี้คานก็จะเบี่ยงมาทางด้านตะวันตกครับด้านซ้ายครับเป็นคานคู่ครับ ยังไม่เห็นแนวการขุดเจาะอุโมงค์ครับ เข้าใจว่าน่าจะทำโครงสร้างข้างบนให้เสร็จก่อนนะครับ อ๋อเริ่มขุดกันแล้วครับ บริเวณสี่แยกแล้วครับขุดแล้วครับ นี่คือสถานีพัฒนาการครับ ยังไม่ได้ ติดตั้งแผ่นพื้นของชั้นชานชาลายังไม่เสร็จนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นแนวคานทางวิ่งที่ พอออกจากตัวสถานีครับก็เริ่มมุดครับ ลดระดับลงมาเพื่อมุดใต้ ARL ครับ เนี่ยครับบริเวณนี้นะครับ ช่วงข้าม ทางรถไฟเดิมแล้วก็มุดใต้ ARL ครับ ใช้คำว่าลอดดีกว่าครับ <laughs> ลอดใต้ทางวิ่ง ARL นะครับใช้คำว่าลอดน่าจะถูกต้องครับ แนวทางวิ่งก็จะเริ่มยกระดับตัวขึ้นครับเพื่อข้ามถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข7ครับ มอเตอร์เวย์ไปชลบุรีนะครับ คานทางวิ่งช่วงข้ามมอเตอร์เวย์ก็จะเป็น steel guideway beam นะครับเป็นคานยาว 60 เมตรเศษครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรารับชมไปจนถึงสถานีศรีกรีฑานะครับ Srinakarin ซอย 6 ครับ ทางเข้าโรงพยาบาลสมิติเวชนะครับ สถานีศรีกรีฑาครับ สถานีค่อนข้างสูงเลยครับ มุงหลังคาแล้วนะครับแต่ยังไม่เรียบร้อย 100% ครับ งานมุงหลังคายังไม่ 100% ครับผม ช่วงนี้ก็จะสูงนิดนึงครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ต้อง ยกข้าม แยกต่างระดับ ศรีกรีฑาบริเวณนี้ครับ แนวทางวิ่งก็จะค่อนข้างสูงพอสมควรครับ รับชมกันไปเรื่อยๆจนถึง สถานีลำสาลีเลยก็ได้ครับผมถ้ารถไม่ติดนะครับ <laughs> เหลืออีกราวๆประมาณ200 เมตรครับ จะถึงสถานีลำสาลีนะครับ ติดไฟแดงแป๊บหนึ่งครับผม สถานีลำสาลีครับ งานของชั้นชานชาลายังไม่เรียบร้อยนะครับสำหรับ งานวางแผ่นพื้น ของชั้นสถานีและชั้นชานชาลายังไม่เรียบร้อยครับ สี่แยกลำสาลีครับ จุดตัดจุดเชื่อมต่อครับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกับรถไฟฟ้าสายสี ส้มครับ สายสีส้มที่เป็นแบบใต้ดินนะครับ เป็นช่วงสะพานข้ามคลองแสนแสบครับเสายังไม่ขึ้นนะครับโซนข้ามสะพานครับ ข้ามคลองครับโซนข้ามคลองนี่เสายังไม่ผุดขึ้นมานะครับ อยู่ระหว่างเตรียมลงเสาเข็มครับ แยกบางกะปิครับ เอาสะพานข้ามแยกออกนี่โล่งเลยครับ ด้านซ้ายมือครับตลาดบางกะปิ พันทิพย์บางกะปิครับ ด้านซ้ายครับ สำนักงานเขตบางกะปิจะอยู่ด้านขวาครับ โซนนี้ก็จะเป็นแนวเส้นทางรถไฟฟ้าอีกหนึ่งสายนะครับ ถนน นวมินทร์ครับ โซนนี้ครับ เข้าสู่ถนนนวมินทร์นะครับ หรือสุขาภิบาล1เดิมนั่นเองครับ สถานีตำรวจภูธรลาดพร้าวครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ OLA Channel ครับพามาดูความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ ตั้งแต่สถานีกลันตันนะครับ พัฒนาการและก็ศรีกรีฑา ต่อเนื่องมาจนถึงสถานีลำสาลีครับ และนี่ก็คือถนน นวมินทร์ครับ เป็นแนวถนนที่ มีโปรเจกต์รถไฟฟ้าโมโนเรลเช่นกันครับสายสีน้ำตาลแล้วเปล่าครับคือสายสีเทาครับ <laughs> สายสีน้ำตาลแล้วครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แคราย บึงกลุ่มครับ แต่ว่าก็ยังมีความคืบหน้ายังไม่มีความคืบหน้าอะไรนะครับ สำหรับเส้นทางสายนี้ครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ